สอนตัวเองดังๆวันนี้จะมาพูด เรื่อง กัลยาณมิตร เป็นเหมือนช่างตัดผม คือเรื่องนี้นะครับผมเคยมีคนมาปรึกษา ปัญหาชีวิต เรื่องอะไรผมจำไม่ได้ แต่ว่าจำได้ในเมนหลักมันก็คือว่า เขามาปรึกษาปุ๊บเนี่ยผมพูดเป็นเรื่องเป็นราวแบบเป็นเหตุเป็นผลมากเลย แล้วก็ได้ประโยชน์เขาเอาไปแก้ปัญหาได้ด้วยเหตุด้วยผลแต่เราก็มานั่งนึกดูว่า เอ๊ะทำไมเราถึงพูดได้แบบดีอะ แล้วทำไมปัญหาเราเอง มันไม่ได้แบบนั้นนะ เราก็มานึกอ๋อ เราไม่มีตัวตนไม่มีความลำเอียงในเรื่องนั้นเราพูดตามเหตุผล แบบ ไม่มีเข้าข้าง ใช้หลักความเป็นจริงเป็นหลักมันก็แก้ปัญหาง่าย เหมือนกับ ฝนตกเราก็เดินเข้าร่มมันง่ายที่ไม่มีเงื่อนไขอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ก็เลยมานั่งคิดว่า มันก็เหมือนช่างตัดผมเนาะเราก็เหมือนช่างตัดผมอะ เราไปตัดผมให้คนอื่นอะมันง่ายแต่ตัดผมตัวเองมันไม่ง่าย ตอนนี้กัลยาณมิตรเนี่ย ก็ต้องคอยบอกเรา ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นำทางเราไอ้จุดที่เรามองไม่เห็นเหมือนเราก็เป็นกัลยาณมิตรให้ค่อยคนอื่นเหมือนกันนะ เพราะว่าคนอื่น พอเราเขายึดปัญหาของเขาเขาก็ไม่เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้น คนนี้ต้องมีเพื่อนที่ดีคือกัลยาณมิตรที่ดีมีความจริงใจต่อกัน โดยที่เราก็ต้องจริงใจกับเขาก่อนนะ มีความจริงใจบางทีบางคนน่ะ เล็กๆผมเคย ได้รับคำสอนมาว่า ต้องระวังนะ คนยุคนี้สมัยนี้ เราไว้ใจเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าไอ้ความที่เราไว้ใจเขาไม่ได้อันนั้นน่ะมันไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่เป็นสาระ แต่ว่า เราไม่ไว้ใจเขาไม่เป็นไรแต่เราอ่ะจะต้องทำตัวเราให้ดี ให้เขารู้สึก เขาเรียกยังไงไว้ใจเราได้หรือว่าเราไม่เป็นภัยกับเขาอ่ะโดยที่ใจเราอ่ะ รู้สึกอย่างนั้นอ่ะโดยที่เราไม่คิดภัยให้กับคนอื่นส่วนคนอื่นเขาจะคิดไม่ดีกับเราอ่ะเราบังคับไม่ได้ เราจะระวังก็ระวังไประวังคนอื่นนะแต่ที่ต้องระวังที่สุดคือระวังใจตัวเองอ่ะที่จะต้องไม่ไปคิดไม่ดีกับเขาอ่ะอันเนี้ยเป็นหน้าที่หลักที่เราจะต้องทำเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นเขาส่วนเขาจะเป็นไม่เป็นอันนี้เราบังคับไม่ได้เหมือนเราไม่ต้องไปกังวลเรื่อง ผมสอนตัวเองอะนะคือเราไม่ต้องไปกังวลเรื่อง คนนี้จะดีคนนี้จะไม่ดีคนนี้นิสัยอย่างนี้น่าจะไม่ดีหรืออะไร ตัดออกไปเลยหลังๆนี่ผมตัดเลยว่าไม่เป็นไรเขาจะเป็นนิสัยดีไม่ดีมันไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเราเห็นตรงไหนที่ดูแล้วไม่ดีเราเอามาแก้ที่เรา อันนี้มันเหมือนกับเรากินข้าวอ่ะเรา จะพยายามขนาดไหนเราก็ไม่สามารถกินข้าวแทนคนอื่นเขาได้ขับถ่ายแทนคนอื่นเขาได้จะพยายามยังไงก็ ธรรมชาติมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่ทำได้ก็คือมาแก้ที่เราเองให้เป็นกัลยาณมิตร กับคนอื่นแต่ว่าจากชีวิตผมเนี่ยผมก็ได้เจอคนดีๆเยอะเลยนะ และสิ่งที่เจอดีเนี่ยมันไม่ต้องมากก็ได้สมมติเจอสองคนโอ้สองคนเหลือเฟือละ เนี่ยผมเจอครูบาอาจารย์เนี่ย ไม่กี่รูปไม่กี่ท่านเนี่ยโอ้สบายเลย มันก็เหมือนเพชรน่ะ ไม่ต้องมีหลายเม็ดหรอก มีค่าฝ่าทรายทั้งคันรถ ซึ่งมีเป็นล้านล้านเม็ด มีเพชรเม็ดเดียว คนก็เหมือนกันถ้าเราได้กัลยาณมิตรที่ดีนะ ไม่ต้องมาก พอเลย แค่ชี้ทางที่เราหลงไปเนี่ย ที่เรามองไม่เห็นนี่ ให้เรากลับมามองเห็นได้ไปในทางที่ถูกได้บางทีมันก็ทั้งชีวิตแหละ ผมก็เลยมองว่า กัลยาณมิตรนี่คือสำคัญมากๆ กับชีวิต ของมนุษย์ทุกๆคนเลย กัลยาณมิตรแรกของมนุษย์ก็คือพ่อแม่นี่แหละที่จะเลี้ยงดูเขาถ้าไม่มีกัลยาณมิตร ตรงนี้เลี้ยงดูเขาก็ตายไปก่อนที่จะโตแหละอันนี้ยกตัวอย่างนะ โอเคครับเดี๋ยวจะยืดยาวไปขอบพระคุณอย่างมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ